ให้ทุกคนกลับมาแล้วนะคะก็ก่อนอื่นนะคะอย่าลืม subscribe ช่องอาชาด้วยนะคะแล้วก็อยากดูคลิปอะไรก็เม้นเลยนะคะที่พูดอย่างนี้ทุกคลิปเลยก็เพราะว่าอยากจะรู้ว่าคนที่ดูเนี่ยอยากดูคลิปอะไรนะคะจะได้ทำคลิปตามคำขอนะคะถ้าอาชาทำได้ส่วนคลิปวันนี้นะคะก็เป็นคลิปที่มีคนขอมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะก็คือเกี่ยวกับการสักตัวนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้จะมาสักให้ดูแต่ว่าอยู่ที่สตูนะคะวันนี้เนชาจะมาตอบคำถามเพราะว่าชาชาเนี่ยได้ไปตั้งในชุมชนในช่องอาชานะคะแล้วก็ใน story ของ ไอ จี อาชาด้วยว่าถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับการสักตัวเนี่ยให้ถามมาได้เลยเดี๋ยวชาจะทำคลิปตอบนะคะซึ่งหลายๆคำถามวันนี้ชาได้เคยตอบไปแล้วในคลิปก่อนๆนะคะเดี๋ยวชาจะเอาใส่ไม่รู้ด้านไหนนะคะทุกคลิปเกี่ยวกับการสักเลยซึ่งมีการตอบคำถามเยอะมากๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะจัดให้อีกหนึ่งคลิปนะคะก็จะมีการตอบคำถามเกิดขึ้นอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มตอบจากคำถามใน ไอ จี Story อาชานะคะคำถามแรกนะคะราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คิดยังไงขนาดหรือตรงที่สักนะคะก็สตูชาเริ่มต้น หนึ่งพัน นะคะแต่ว่า หนึ่งพัน ก็ต้องดูลายด้วยนะเพราะว่าคือมันค่อนข้างยากที่จะบอกราคาถ้าไม่เห็นแบบถ้าไม่รู้รายละเอียดนะคะเพราะว่าราคาเนี่ยของสตูชาขึ้นอยู่กับแบบนะคะขึ้นอยู่กับสีขึ้นอยู่กับรายละเอียดเลยนะคะอย่างเช่นถ้าสองคนอยากสักชื่อนะคะคนหนึ่งฟอนต์หนึ่งคนหนึ่งอีกฟอนต์หนึ่งอันนี้ก็ราคาไม่เท่ากันละหรือว่าคนหนึ่งมีสีหนึ่งคนหนึ่งมีสองสีสามสีสี่สีคือมันจะราคาไม่เท่ากันหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ราคานะคะสามารถสอบถามที่ ไอ จี pepper dot inker ได้นะคะสามารถเอางานสักตัวอย่างที่เราชอบเนี่ยมาให้ดูราคาได้เลยนะคะเพราะว่าจะไม่สามารถบอกราคาได้ถ้าไม่เห็นแบบนะคะ อยากให้รีวิวสัก ยู วี แบบละเอียดค่ะสนใจอยากสักแบบ ยู วี มากๆได้ค่ะเดี๋ยวจะจัดให้นะคะเพราะว่าชาคิดว่าชากำลังจะสักตัวเองเป็น ยู วี นะคะแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะสักลายอะไรต้องรอติดตามนะคะการสัก ยู วี มีวิธีดูแลรักษาแตกต่างจากการสักสีธรรมดาไหมคะแล้วจะมีปัญหาเรื่องสีจางสีหลุดไหม จริงๆวิธีดูแลรักษาเหมือนกันเลยนะคะกับทั้ง ยู วี แล้วก็สีปกตินะคะก็คือเราจะมีฟิล์มแปะแผลหรือว่าแทททูที่เราสักไปใช่ไหมคะให้อยู่เจ็ดวันให้ได้นะถ้าใครอยู่ไม่ถึงเจ็ดวันห้ามโดนน้ำหรือสบู่นะคะเจ็ดวันเลยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็พอแกะออกเนี่ยแผลก็คือใกล้หายแล้วนะคะก็จะมีสะเก็ดนิดหน่อยห้ามเกานะคะแล้วก็ให้เอาน้ำเกลือล้างแผล saline solution เนี่ยเช็ดแผลนะคะคืออย่าถูนะไม่ใช่เช็ดแรงๆนะเอาแค่ซับๆเบาๆพอนะคะแล้วก็ทา Bepanthen First Aid นะคะเป็นครีมสมานแผลสิบสี่วันอย่างต่ำนะคะแต่ละสตูดิโอมีวิธีการดูแลแตกต่างกันออกไปแต่ว่าถ้ามาสักที่นี่ต้องดูแลแบบที่เราบอกนะคะเพราะว่าการดูแลสำคัญมากๆการลงเข็มสักสีอะไรเงี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่ว่าดูแลดีไหมเลยนะคะที่สีจะหลุดหรือสีจะลอกเนี่ยมีปัญหาเรื่องสีจางสีหลุดไหมนะคะก็สีที่สักนะคะไม่ว่าจะเป็นสีอะไรมันจะไม่สดเท่าวันที่สักเสร็จอันนี้เป็นธรรมดามากเพราะว่าอย่างที่ชาเคยเล่าว่า ผิวเรานะคะสร้างอีกชั้นหนึ่งมาเคลือบเพื่อแบบสมานแผลอะไรแบบนี้นะคะสีก็จะจางลงนะคะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับตำแหน่งสักด้วยนิ้วมืออะไรเงี้ยจะหลุดจะจางง่ายกว่าเพราะเราใช้มือเยอะใช่ไหมคะแล้วก็มันมีเหงื่อออกอะไรเงี้ยและพื้นผิวมันก็ไม่เหมือนกันลองจับนิ้วตัวเองกับจับตรงนี้อะไรเงี้ยคือเนื้อไม่เหมือนกันนะคะมันก็จะขึ้นอยู่กับการติดของสีเหมือนกันชากล้าสักให้มัมมี่ไหมถ้ากล้าจะสักลายไหนอยากสักมากแต่มัมมี่ไม่ยอมสักนะคะคิดว่าต้องสักแบบ สักเป็น ไม่รู้ว่าแอปเปิลเนาะราคาสักรูปหัวใจดวงเล็กกี่บาทอ่ะสมมุติว่าหัวใจดวงเล็กนะคะก็เริ่มต้น หนึ่งพัน บาทนะคะทึบก็ได้โปร่งก็ได้นะคะอันนี้คือราคา basic ของหัวใจหรือว่าดาวนะคะลายน่ารักขอบคุณมากค่ะ ผู้หญิงสักตรงไหนน่ามองมากที่สุดแบบว่าที่มองแล้วโคตรมีเสน่ห์เลย อืมจริงๆมันแล้วแต่คนมองมากกว่านะแต่จริงๆรอยสักตอนนี้คือความมินิมอลมันทำให้ลดความโหดลงเยอะมากๆนะคะแต่ว่าถ้าเราสักเยอะๆเนี่ยเวลามองแวบแรกหลายๆคนก็อาจจะยังมองอยู่ว่าเฮ้ยทำไมแรงจังทำไมสักเยอะอะไรอย่างเงี้ยคะแต่ว่าถ้าได้รู้จักเขาเขาก็คงไม่ได้แรงเพราะว่าชาช่าสักสามอันชาก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแรงหรือว่าแบบบุคลิกเปลี่ยนไปเป็นสาวเปรี้ยวแซ่บหรืออะไรเงี้ยคือแบบชาก็เหมือนเดิมนะคะจริงๆมันแล้วแต่คนมองนะว่าจะสักตรงไหนแล้วแบบมีเสน่ห์มากที่สุดนะคะ ทำไมสักสีเราชอบไม่ติด ขึ้นอยู่กับการดูแลเลยค่ะและขึ้นอยู่กับผิวด้วยผิวบางคนสีติดดีผิวบางคนสีติดแต่ออกไม่ชัดไม่สดเท่าอีกคนอะไรเงี้ยค่ะก็คือจะต้องเลือกตำแหน่งสักดีๆด้วยนะคะแล้วก็เลือกเฉดสีที่เหมาะกับผิวด้วย ความรู้สึกตอนสักเจ็บมากไหมเหรอคะเออ รู้สึกแต่ไม่เจ็บ เจ็บจี๊ดๆไม่เจ็บมากค่ะคือสำหรับชาแล้วก็ครูของอาชาที่อยู่ที่สตูนะคะคือเราจะสักกันแบบมือเบาเครื่องก็จะเบามากถ้าใครมาที่นี่ก็จะแบบรู้เลยว่าสักเนี่ยไม่เจ็บอย่างที่คิดแน่นอนค่ะยิ่งคนที่มาสักครั้งแรกๆเนี่ยมาที่นี่เยอะมากๆแล้วก็กลับมาแล้วกลับมาอีกนะคะก็คือมันมันไม่ได้ทรมานอ่ะมันรู้สึกเหมือนเอาดินสอแหลมๆอะเหลาแหลมๆแล้วก็มาขูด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 นะคะก็ถ้าเราสักลายใหญ่มันก็จะมีความหลักบมมากกว่าแต่ว่าถ้าเราสักลายเล็กแป๊บนึงเสร็จนะคะก็จะ ไม่ไม่เจ็บอะบางครั้งก็ตกใจด้วยว่ามันไม่เจ็บขนาดนั้นเลยอะ ต้องอายุสิบแปดปีขึ้นไปใช่ไหมถึงจะรับสักเอ่อสตูชารับยี่สิบนะคะแต่ว่าถ้าอายุต่ำกว่ายี่สิบสามารถพาผู้ปกครองมาได้นะคะก็เอาสำเนาบัตรประจำตัวผู้ปกครองมานะคะพร้อมตัวผู้ปกครองเองให้พามาก็ได้นะคะแล้วก็เราจะมีเอกสารเซ็นยินยอมให้นะคะรับงานแก้ไหมรับนะคะโอเคนี่ก็คือคำถามใน ไอ จี นะคะมีไม่เยอะเพราะว่ามันอยู่แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็หายไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำถามใน community หรือว่าชุมชนในช่อง pepperchacha บ้างดีกว่าอันนี้น่าจะมีเยอะกว่านะคะแต่ว่าชาจะตอบคำถามที่ชายังไม่ได้ตอบแล้วกันนะคะจะได้มีคำถามหลากหลาย สักแบบใช้ยาชากับไม่ใช้ยาชางานจะต่างกันไหม เอ่อเท่าที่เห็นต่างนะคะ พี่เลโอเคยสักมินิมอลเมื่อแบบนานมากมาแล้วนะคะ ใช้ยาชาไม่เจ็บแต่เส้นแตกหมดเลย ตัวอักษรเล็กๆที่สักไว้คือแบบละลายหมดเลยนะคะ คือเขาบอกว่ายาชามันจะทำให้ผิวเนี่ยมันชา มันตึง แล้วมันจะไม่รับสีที่เราผลักเข้าไปนะคะ ก็มีหลายคนนะมาที่สตูแล้วก็บอกขอใช้ยาชา แต่ว่าเราไม่ให้ใช้ยาชา เราไม่มียาชาจริงๆ การใช้ยาชาในการสักบางที่หรือบางตัวผิดกฎหมายด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ใช้เพราะว่าเราไม่อยากให้เส้นแตก หรือว่ามีความเสี่ยงต่อการที่งานสักออกมาไม่สวยนะคะ และมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นจริงๆทุกคน คือมันเป็นเจ็บที่ทนได้ ชากลัวทุกอย่าง ไม่กล้าเจาะเลือดไม่กล้าทำอะไรเลย กลัวมาก แต่ว่าคือสักนี่คือแบบชาแบบสบายเลยอะจริงๆนะอันนี้ไม่ได้โกหกนะอันนี้คือต้องลองถึงจะรู้จริงๆ พี่ชาชาสักกี่ลายและลายอะไรบ้าง ตอนนี้น่าจะประมาณแบบเก้าสิบนะคะ ลายเยอะมากๆนะคะ ถ้าอยากดูก็ มันจะมีแบบสองคลิปที่ชาชาอัปเดตลายสักที่ชาชาสักไปนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง พี่ชาสักตัวแล้วยังสาบแล้วน่าจะเพิ่งมาไปดูคลิปได้เลยนะคะ แนะนำมือใหม่หน่อยค่ะสำหรับคนผิวคล้ำควรสักสีอะไรให้ดูเด่นเพิ่มเติมสักจุดไหนเจ็บน้อยสุด คือถ้าผิวคล้ำมาชาว่าควรจะสักสีที่มองเห็นชัด แดงน้ำเงินอะไรก็จะใช้เป็นโทนเข้มนะสำหรับที่อาชาเคยสักคนผิวเข้มมานะ ถ้าเราใช้โทนอ่อนมากๆ บางครั้งเวลามันหายอ่ะมันก็จะไม่ไม่สดนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเข้มขนาดไหนเหมือนกันนะคะ ต้องเลือกสีดีๆ แล้วก็สักจุดไหนเจ็บน้อยสุดนะคะ ที่ที่คนสักเยอะสุดน่าจะเป็นข้อมือ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงหน้าอกตรงนี้นะคะ แล้วก็มีที่หนึ่งคือหลังหู เคยมีคนมาสักสองคน ก็บอกว่าไม่เจ็บเลยนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ยังไม่เคยสักตรงนั้นนะคะ พี่ชาสักตรงไหนบ้างเจ็บไหมสักข้อมือกับข้อมือนะคะ ไม่เจ็บนะสำหรับชาลายไหนที่คิดว่ายากและท้าทายที่สุดที่เคยทำลายเล็กๆค่ะ คือยิ่งสักใหญ่อะมันมันก็จะใช้เวลา แต่ยิ่งสักเล็กเอ่อบางครั้งก็ใช้เวลามากเท่ากันก็เป็นได้นะ เพราะมันเล็กมากๆนะคะ มันจะต้องแบบ คือยิ่งสักเล็กยิ่งยากอะเอออย่างนี้ดีกว่า ชาเคยมีรอยสักใหญ่ๆบนตัวบ้างไหมไม่มีนะคะ สมมุติถ้ามีอยากให้เป็นลายอะไรเพราะอะไร แล้วคิดจะทำงานสักแบบรูปใหญ่ๆบ้างไหมอยากให้สักให้บ้างแต่ เออหลายใจเลือกลายไม่ได้เป็นกำลังใจให้เลือกได้แล้วค่อยแวะมาก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะอยู่กับเราตลอดไปนะคะ อย่ารีบมากนะคะ ถ้าช่างสักใหญ่ใช่อยากสักแบบ Stormtrooper อะไรเงี้ยแต่ว่าเออยังไม่พร้อมนะคะ แนวสักแบบไหนที่พี่ชาชอบชอบมินิมอลนะคะ ชอบแนวที่ชาออกแบบเองชามันดูแบบ มันดูไม่แรงอ่ะมันดูไม่ ไม่ดูเป็นการสักมันดูเหมือนเอา tattoo มาแปะเล่นนะคะ เริ่มต้นมาเป็นช่างสักเพราะอะไรแล้วเริ่มเรียนสักจากที่ไหนนะคะก็เพราะว่าชาชาไปดูพี่เรวสักแล้วก็รู้สึกว่าช่างสักเนี่ยเท่มากแล้วก็ไปเรียนกับครูดินนะคะครูดินก็สอนชาซึ่งครูดินก็เป็นช่างสักที่นี่อีกคนหนึ่งกันนะคะก็คือจะสักสองลายเอ้ยไม่ใช่สองลายสองแนวนะคะของชาก็จะเป็นมินิมอลแบบชาออกแบบนะคะแล้วก็ครูดินก็จะเป็นครูครูดินสักได้ทุกแนวแต่ครูดินจะเน้นพวกภาพเหมือนจริงงานสักใหญ่ๆอะไรแบบนี้นะคะอยากสอบถามราคาของการสักแบบตัวหนังสือกับภาพวาดขนาดเล็กหนึ่งคูณหนึ่งตรงข้อมือคืออย่างเงี้ยก็อยากจะตอบแต่ชาชาไม่รู้จะตอบยังไงเพราะชาชาไม่เห็นว่าตัวหนังสือคือคำว่าอะไรใช้ฟอนต์อะไรสีอะไรแล้วก็แบบภาพวาดภาพวาดคือภาพอะไรแล้วลงสียังไงอะไรเงี้ยคือมันไม่สามารถคำนวณได้นะคะยังไงก็เอ่อแอดมาถามแอดมินได้นะคะเดี๋ยวแอดมินเช็คให้สักมานานหรือยังเหรอคะก็ ถ้าเริ่มสักแบบก็น่าจะแบบ ตั้งแต่เดือนตุลานะคะสักแบบอืมใช่ตอนนี้ก็มีนานะคะก็ผ่านมามาห้าเดือนแม้ถึงไหม สักตรงกระดูกไหปลาร้าเขาว่าเจ็บที่สุดจริงไหมคนมาสักตรงนั้นเยอะมากนะคะไม่เคยมีใครแบบทนไม่ไหวหรือบอกว่าอุ้ยเจ็บทุกคนจะบอกว่าไม่เจ็บเท่าที่คิดนะคะพี่อาชาคิดว่าลายสักอันไหนง่ายสุด คือมันไม่มีอะไรง่ายนะสำหรับชายิ่งมินิมอลยิ่งยากเพราะมันจะยิ่งเห็นความผิดพลาดเยอะนะคะ อืม ทุกอันมันท้าทายหมดเลยยังตื่นเต้นทุกครั้งนะคะแต่ว่ายังไม่เคยทำพังนะคะทุกคนผ่านไปได้ด้วยดีสมบูรณ์นะคะเพราะถ้าไม่สมบูรณ์ชาไม่ปล่อยออกไปแน่นอน ราคาสักลายละเท่าไหร่ราคาขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้างนะคะก็อย่างที่บอกไป รายละเอียดทั้งหมดเลยสี แล้วก็รายละเอียดนั่นแหละ <laughs> เคยสักพลาดไหมไม่เคยค่ะยังไม่เคยนะคะดีที่ไม่เคยเล่าประสบการณ์สักครั้งที่รู้สึกว่ายากที่สุดมีแบบครั้งหนึ่งที่สักหอไอเฟลอันนั้นรู้สึกว่ายากนะคะแต่ก็ไม่รู้สึกว่าทำไม่ได้รู้สึกว่าทำได้ต้องใจเย็นๆนะคะเพราะว่าการสักมันต้องใจเย็นมากๆและใช้สติด้วยนะคะ ทำไมถึงอยากสักสักยากไหมมีมือสั่นบ้างไหม จะบอกว่าไม่มีเลยคือแบบมั่นใจมากอะทุกครั้งเวลาลงเข็มนะคะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะแต่คือแบบเออโอเคอะ อยากทราบว่าสักข้อมือเจ็บมากไหมก็ คนสักเยอะมากนะคะชากสักก็ไม่รู้สึกว่าเจ็บมากนะ เออรับออกแบบลายตามคำบอกหรือเปล่าแล้วจะทำคลิปอีกไหมทำคลิปอีกเรื่อยๆนะคะขอมาได้เลยแล้วก็รับออกแบบตามคำขอด้วยนะคะสมมติถ้ามีไอเดียมาแล้วอยากให้ออกแบบให้ก็สามารถทำให้ได้นะคะ มีไอเดียคิดลายยังไงทำไมถึงอยากสักเออไอเดียมันมาเรื่อยๆเลยเวลาเห็นนู่นเห็นนี่วันนั้นไปกินข้าวแกงกะหรี่ก็ออกแบบมาเป็นแกงกะหรี่อะไรอย่างเงี้ยคือมันได้ทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าชาชาแบบทำกราฟิกอะไรพวกนี้แล้วก็จะถนัดก็สามารถเอาไอเดียตัวเองมาทำให้มันมินิมอลและสามารถมาอยู่เป็นลายสักได้นะคะถ้าใครอยากดูลายสักก็เข้าไปได้ที่ pepper inker นะคะก็จะมีพวกลายที่ออกแบบมีทั้งของชาทั้งของครูนะคะแล้วก็มีงานสักที่แบบสักแล้วเราก็จะอัพให้ดูเหมือนกันนะคะโอเคจบแล้วนะคะนี่ก็คือคำถามทั้งหมดนะคะที่อยู่ใน story แล้วก็ YouTube ของอาชานะคะ ก็ขอบคุณทุกคำถาม แล้วก็หวังว่าจะได้คำตอบที่ตามหาอยู่นะคะ แล้วก็อยากดูคลิปอะไรเกี่ยวกับการสักก็เมนได้เลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะมีแน่นอนคือชาช่าสักตัวเอง ซึ่งพูดหลายรอบมากยังไม่ได้ทำแต่เดี๋ยวจะทำแน่นอนนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปไหนเลย แล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถสอบถามราคารายละเอียดนะคะ ได้ที่ ไอ จี pepper dot inker นะคะตามนี้เลยนะคะ แล้วก็สตูดิโอใช่อยู่ที่ K Space นะคะ อยู่ที่ ประเวศถนนสุขาภิบาลสองนะคะ ไม่ใช่แถววัชรพลนะคะ บางคนเข้าใจผิดว่าสุขาภิบาลสองแถวนู้น อันนี้เป็นถนนสุขาภิบาลสองนะคะ ก็สามารถขอ map หรือดู map ใน ไอ จี pepper inker ได้นะคะ แล้วก็ตรง Story Highlight ก็จะมีคำว่าโปรดอ่านนะคะ ก่อนที่จะสักหรือก่อนที่จะสอบถามถ้าอยากรู้รายละเอียดก่อนก็สามารถดูในนั้นได้นะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับการออกแบบ เกี่ยวกับการจองคิว เกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆนะคะ สามารถดูได้ โอเคไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย